มูลนิธิลำปางสงเคราะห์ของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากคนจีน แปด องค์กรที่ได้ร่วมกันได้มาทำกิจกรรมณมูลนิธิลำปางสงเคราะห์ วัตถุประสงค์ของมูลนิธิลำปางสงเคราะห์เราเนี่ยก็คือ หนึ่ง จะเป็นการแจกทุนการศึกษา ข้อสองก็คือจะเป็นการบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภคกับผู้ยากไร้ ส่วนข้อที่สามเนี่ยบรรเทาสาธารณภัยต่างๆ เช่นไฟไหม้น้ำท่วม ส่วนข้อที่สี่เนี่ยก็คือจะเป็นการบริจาคโลงศพถ้ามี
ใบนี้เก็บไว้นะคะเดี๋ยวเราจะเผาใบนี้ใบเดียว
เผาใบนี้ใบเดียว
สาธุชน
ค่ะ
จากอำเภอต่างๆในจังหวัดลำปางของเรา
จะเผาเฉพาะตรงที่ทำบุญลงศพ
มาขอโลง
ลงศพเท่านั้นค่ะ
แต่ตัวที่ทั่วไปนี่ไม่ต้อง
เนื่องจากว่าเอออาจจะขาดแคลนทุนทรัพย์หรือไม่มีญาติหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็มาขอโลงที่นี่เพื่อที่เอาไปทำพิธีฌาปนกิจที่บ้านของตัวเองนี้ได้ค่ะ ส่วนข้อที่ห้าของเราก็จะเป็นการเก็บศพไร้ญาติ ซึ่งเก็บศพไร้ญาติของเราเนี่ยก็จะเป็นของผู้สูงอายุ แล้วก็โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยค่ะ คือกิจกรรมของมูลนิธิก็จะมีในลักษณะแบบนี้ ส่วนใหญ่จะเข้ามาคือบริจาคโลงศพค่ะ แล้วก็หรือไหว้พระตามที่ ตัวเองอยากศรัทธาแล้วก็เข้ามาไหว้ขอพรอะไรแบบนี้ค่ะ ที่เนี่ยสามารถนำผลไม้อะไรก็ได้มาถวายส้มมงคลเนาะ มันก็คือทุกอย่างอะค่ะ ทั้งให้มีความสุขทั้งเดินทางปลอดภัยทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของเราจะมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสอง ดอกเพื่อที่จะไหว้ในจุดต่างๆ
อ๋อ
ในมูลนิธิลำปางสงเคราะห์ของเรา
ค่ะ อันนี้จุดทีเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จุดที่สองเราจะไป ประตูทางเข้าเนี่ยค่ะ ไหว้ตรงกลาง ตรงนี้จะเป็นองค์เต็กกานะคะ กระถางเล็กตรงนี้ก็จะเป็นองค์พระพุทธแล้วก็พระสังกัจจายนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปองค์เจ้าแม่กวนอิม อันนี้จะเป็นเซียมซีซึ่งเราจะขอจาก ตรงไหนก็ได้เรามีทั้งหมดสามที่นะคะส่วนอันนี้คือเป็นไม้เสี่ยงทายให้เราโยน
ค่ะ
โยนที่พื้นเนี่ยนะคะคือจะต้องได้คว่ำอันหงายอันอย่างนี้
หงายอัน ถึงจะเป็นไป
ถึงจะ ประสบความสำเร็จตามที่เราขอหรืออะไรไว้
ขอไว้อ๋อ
ยกมาครับ ต่ำลงนิด
ใบนี้เก็บไว้นะคะเดี๋ยวเราจะเผาใบนี้ใบเดียวค่ะ
งั้นเผาใบนี้ใบเดียว ก็เผาเฉพาะตรงที่ทำบุญลงศพ
ลงศพเท่านั้นค่ะ
แต่ตัวที่ทั่วไปไม่ไม่ต้องเผา
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ตั้งจิตอธิษฐานอุทิศส่วนกุศล
ครับ
และเดี๋ยวเผาสะเดาะเคราะห์ออกนะคะ